สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาเก็บ ลูกมะพร้าวกันนะคะ นี่ค่ะ มะพร้าวที่เป็นกะลาแล้วนะคะ บ้านไร่วังพยอมจะเก็บมากองกองกองเข้าไว้นะคะ แล้วก็ให้เปลือกเขาผุนะคะ แล้วเขาก็จะเหลือแต่กะลาแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะเอาไปทำ อะไรก็ได้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขูดให้เลี่ยมๆนะคะ แล้วก็จะเอามาทำอะไรอีนี้เดี๋ยวเอาไว้ว่ากันอีกครั้ง อุ้ย นี่ค่ะ เจ้าก็จะผุๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกระเทาะออกกันนะคะ ไปดูกันค่ะ อันนี้เราก็เกียมจะเอามาขูดนะคะนี่ค่ะ จะมีเปลือกแบบนี้นะคะ เปลือกที่ยังย่อยสลายไม่หมดนะคะ เราก็จะมาขูด หรือถ้า เราจะใช้ช้อนก็ได้นะคะ ใช้ช้อนใส่เปลือกออกก็ได้นะคะ ใช้กระดาษทรายขัดให้แห้งๆ ขัดให้เป็นฝุ่นเลยนะคะ ให้ผิวสวยทาแลกเกอร์ แล้วก็เขียนได้นะคะ ถ้าใครมีฝีมือนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมบอกตามตรงนะคะ ว่าไม่มีฝีมือทางเขียนลวดลายนะคะ แต่ของเพื่อน บ้านไร่วังพยอมนี่เก่งมาก เขียนได้ทุกอย่างเลย ปั้นก็ได้ แต่ถ้าถามบอกว่าเรียนอะไรมา เรียนบัญชีนะคะ แต่สำหรับบ้านไร่วังพยอมนี้ใช้ประสบการณ์นะคะ ไม่มีการ เรียนหนังสือนะคะ ทำด้วย หนึ่งสมองกับสองมือนะคะ แล้วก็หาประสบการณ์จาก หลายๆที่สมัยก่อนไม่มี อินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะใช้หนังสือ หรือว่าประสบการณ์จากที่เราไปเจอมา เนี่ย ถ้าเรา ใช้เครื่องตัด ตรงนี้เรื่อยๆตัดออกเราสามารถที่จะทำกระถางได้นะคะ เมื่อสมัยก่อนนี้ พี่ชายของแมลงพยอมเขาจะ ใช้ เลื่อยนะคะ ตัด แมลงพยอมก็อยากจะทำเหมือนกันนะคะ แต่โห ฝีมือไม่เข้าขั้น มี FC ส่ง เครื่องเจียมาให้นะคะ ที่เขาเรียกว่า ลูกหมูสามารถที่จะใช้ได้หลายๆแบบหลายๆชนิดนะคะ แต่ก็ยังไม่กล้าลองเลยนะคะ เพราะกลัวกำลังไม่พอนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ นี่คือมะพร้าวในสวนของบ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ก็มะพร้าวในสวนนะคะ ลูกใหญ่ไหมคะ อันนี้ลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้มือบ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มาก แล้วก็มีลูกเล็กแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ก็มี อันนี้มีสองซี่ อุ้ย ว้าว อุ้ยโชคดี อุ้ยโชคดีมาก เพื่อนๆเห็นไหมคะ มะพร้าวตาเดียวนะคะ อันนี้เป็นรูที่เป็นลำต้นนะคะ อันนี้มีตาเดียวนะคะ โอ้ไม่ได้สังเกต หยิบมาไม่ได้สังเกตเนาะ อันนี้มีสองตานะคะ นี่ค่ะ แต่ถ้าเป็นตันหมดเลยนะคะ ไม่มีรูเลย เขาจะเรียกว่ามหาอุดนะคะ อันนี้ก็มีสองตานะคะ โอ้โห โชคดีมากเดี๋ยว งั้นเดี๋ยว ต้องถากกร่อนตรงนี้ก่อน ลูกนี้ก่อนแหละ โห โชคดี โชคดีส่งท้ายปีนะคะ มะพร้าวตาเดียวนี่ก็คือ เป็นมะพร้าวถ้าคนโบราณจะบอกว่าเป็นมะพร้าวศักดิ์สิทธิ์นะคะ สามารถแก้โรคได้หลายโรคนะคะ อันนี้แต่บ้านไร่วังพยอมไม่รู้นะคะ แต่ได้ยินคุณตาเคยพูดนะคะ สมัยเด็กๆ นี่ จริงๆนะคะ นี่ค่ะ มะพร้าวตาเดียวนะคะ บางคนก็จะบอกว่ามะพร้าวพิการ ถ้าเด็กสมัยใหม่ก็จะบอกว่ามะพร้าวพิการนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ที่ตามความเชื่อของคนสมัยโบราณนะคะ มะพร้าวที่ว่ามีตาเดียว มะพร้าวสี่ตา มะพร้าวไม่มีตาเลย เรียกว่ามหาอุด เป็นมะพร้าวที่มีอิทธิคุณทางรักษาโรคนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ สมัย พ.ศ. 2516 นะคะ ก็ได้มีเจ้าพญานะคะ อันนี้เป็นแค่พูดไม่ได้พาดพิงนะคะ คือก็เป็นผู้บุญหนักศักดิ์ใหญ่นะคะ ในปีนั้นน่ะ เป็นโรคอหิวาตกโรคในที่หมอแผนปัจจุบันเขาจะเรียกนะคะ แต่สมัยโบราณจะเรียกว่าโรคหากินนะคะ คือคนล้มตายกันเป็นเบือเลยนะคะ ที่มีละครเรื่องหนึ่งที่พูดว่าเปรตวัดสุทัศน์นะคะ เรื่องนั้นก็คนตายเป็นเบือนั่นก็คือโรคอหิวาตกโรค โรคฝีดาษนะคะ ที่ระบาดมากในเมืองนั้นนะคะ ก็ มีผู้ มีบุญหนักศักย์ใหญ่นะคะฝันบอกว่า ให้หามะพร้าวกะลาตาเดียวแล้วก็ให้ตัดเป็นชิ้น เจาะรูแล้วก็ ห้อยข้อมือนะคะ สำหรับคนที่ จะป้องกันโรค อหิวาตกโรคหรือว่าคนสมัยก่อนก็จะเชื่อเนาะมีความเชื่อในเรื่องภูตผีปีศาจก็จะบอกว่า เปรตจะมาเอา ชีวิตไปให้เอากะลาตาเดียวเนี้ยใส่เจาะรูคล้องข้อมือไว้จะทำให้เด็กนี้รอด แล้วก็ผู้ใหญ่ รอดนะคะก็จะทำกันเป็น เรื่องเป็นราวก็จนหากะลาตาเดียวประกาศหากันทั่วนะคะ พ่อของบาลังพยอมยังบอกว่า บ้านเรามี แล้วก็มีหลายลูกด้วย ในสมัยนั้น พ่อเขาก็ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆหมดเลยนะคะในหมู่บ้านนั้น ไม่มีใครเป็นโรคเลยแต่ถ้า ออกไปอีกหมู่บ้านหนึ่งก็เป็นกันหมดนะคะอันนี้เป็นความเชื่อนะคะเป็นเรื่องเล่าให้ฟังนะคะ อย่าลามาว่านู่นนี่นั่นงมงายนะคะอันนี้เป็นความเชื่อสมัยโบราณแล้วก็จากประสบการณ์ที่เจอมาแล้วก็มาเล่าให้ เพื่อนๆได้ฟังส่งท้ายปีกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะขัด ของบ้านพยอมนี้จะ มีสำหรับ ถ้า คนแต่งงานแยกครอบครัว เขาจะหากะลาลานะคะกะลาตาเดียวลูกใหญ่ลูกใหญ่แบบนี้หรือลูกย่อมย่อมแบบนี้ก็ตามแต่ที่ว่าจะหาได้นะคะ ตัดตรงท้ายนี้ออกนะคะแล้วก็เอาไว้ตักข้าวนะคะตักข้าวสารไว้ซาวหุงข้าว ในเช้าตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นทุกๆวันนะคะ โบราณจะบอกว่า มะพร้าวกะลาตาเดียวนี้ ตักข้าวสารข้าวสารจะไม่ค่อยยุบ อันนี้ก็เป็นอิทธิคุณของมะพร้าวกะลาตาเดียวตามที่คนโบราณเขาเชื่อถือกันนะคะ สมัยเมื่อคุณตากับคุณยายแต่งงานกัน อันนี้เป็นเรื่องเล่านะคะเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องจริงนะคะ ก็ คนโบราณเก่าแก่เขาก็ จะมี กะลาตาเดียว มาให้สำหรับ คุณตากับคุณยายของบ้านพยอมที่ในวันแต่งงานนะคะ ทุกวันนี้ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ มาแล้วก็มาถึงรุ่น แม่กับ พ่อของบ้านพยอมแต่งงานกันก็ ยังใช้กะลาลูกนั้นอยู่นะคะ เขาเรียกว่ากะลาตาเดียวนะคะ ไว้ตักข้าวสารนะคะ จนตอนนี้ก็ พ่อแม่ของบ้านไร่วังพยอมก็เสียชีวิตไปหมดแล้วนะคะ พ่อเสียไปได้ประมาณ10 กว่าปี ส่วนแม่ก็เสียไปได้ เข้า5 ปีนี้นะคะ ทุกวันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ยังใช้อยู่นะคะสำหรับกะลาตาเดียวลูกนั้นนะคะ ก็ตกทอดมาหลายชั่วอายุคนนะคะ ตั้งแต่สมัยคุณตาแต่งงานกับคุณยายก็อายุ22นะคะ คนสมัยโบราณก็แต่งงานกันอายุไม่เยอะนะคะ อายุ22คุณตาแต่งงานกับคุณยาย แล้วก็อยู่มา ยันมามีคุณแม่ของบ้านไร่วังพยอม จนคุณแม่เสียไปเมื่อ5 ปีที่แล้ว ในตอนนั้นอายุ แม่ของบ้านไร่วังพยอมก็ อายุ 98 นะคะ ในตอนเมื่อ5 ปีที่แล้วนะคะ ถ้าอยู่ถึงตอนนี้ก็100 กว่านะคะ ก็กะลาตาเดียวลูกนั้นก็ยังเป็นสมบัติ สืบต่อเนื่องกันมานะคะ ของ บ้านไร่วังพยอมต่อไป อันนี้คือลูกใหม่นะคะที่ได้มาแล้วก็บ้านไร่วังพยอมก็ได้มาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนั่นก็ลูกหนึ่งนะคะ ก็อันนั้นก็เอาขึ้น โต๊ะขึ้นหิ้งไปแล้วนะคะ อันนี้มาเจอใหม่นะคะ กะลาตาเดียวนะคะนี่ค่ะ นับว่าโชคดี โชคดีในปีใหม่นะคะส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่ ได้กะลาตาเดียวนะคะ นี่ลูกนี้ก็ใหญ่มาก ว้าวล้าวหน่อยหนึ่ง เป็นมะพร้าวที่ใหญ่มาก อันนี้คือเป็นมะพร้าวแก่นะคะ เป็นมะพร้าวแก่ที่ งอกไปแล้วนะคะ ยังมีเศษ นี่ค่ะ ยังมีเศษ เนื้อของมะพร้าวอยู่ข้างในอยู่เลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ทำอาจจะทำเป็นโคมไฟก็ได้นะคะ ถ้าเรามี สติปัญญานะคะ อันนี้บาลังพยมไม่สันทัดนะคะ แต่อันนี้จะ เอามา อาจจะทาสีเฉยๆ เอามาตั้ง ประดับในสวน ต้นไม้ของบ้านไร่วังพยอมก็ได้นะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมไม่มี ปัญญาไม่มี ฝีมือนะคะ ในทางที่จะเอามาทำอะไรได้นะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาคุยถึงเรื่องกะลาตาเดียวนะคะ เดี๋ยวจะ ไปดูรอบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู กะลาตาเดียวที่ไว้ทำทนานนะคะกะลาตาเดียวนี้ถ้าเอามาตักข้าวจะเรียกว่าทนานนะคะ เป็นของโบราณนะคะ ตั้งแต่สมัยคุณตากับคุณยายแต่งงานนะคะ ไปดูกันค่ะ สำหรับลูกนี้นะคะ นี่ก็คือกะลาตาเดียวที่ จะเก็บไว้บนหิ้งบูชาเลยนะคะ ก็คือเก็บไว้ในพานโต๊ะหมู่นะคะ นี่ก็คือกะลาตาเดียวเหมือนกันนะคะ เพราะอันนี้คือมะพร้าวที่ยังไม่งอกนะคะนี่ค่ะ ตายังปิดอยู่นะคะ อันนี้คือที่เขาจะออกมาเป็นงอกนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นกะลาที่ว่ามีตาเดียวนะคะ อันนี้ที่เราเก็บไว้นะคะ ขึ้นไว้บูชา ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ที่เราทำ ที่สมัยคุณตาที่เล่าให้ฟังนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือเอาไว้ใช้ตักเป็นทนานข้าวนะคะ ตักข้าวสารทุกวันทุกวันนะคะ ก็150 กว่าปีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตักจนแหว่งนะคะ เมื่อก่อนนี้ก็ปากเสมอนะคะ พอดีเลยบ้านพยอมทำร่วงนะคะ กระเทาะแตก โดนแม่บ่นไปเยอะเลยเหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นสมบัติของคุณตาสมัยที่ แต่งงานกับคุณยายนะคะ ก็คือต้องใช้กะลาตาเดียวมาเป็นทนานตักข้าวนะคะ สมัยนี้ก็จะใช้แก้วพลาสติกนะคะ อันนี้ก็คือทนานนี้ จะจุได้3 ลิตรนะคะ นี่ค่ะ จะมีสาแหรกแค่2 อัน2 เส้นนะคะ อันนี้ก็บางใช้มาเป็นร้อยๆปีนี่ก็บางแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยคุณตาคุณยายแต่งงานแล้วก็มาจนถึง แม่กับพ่อของบ้านพยอมแต่งงานก็ยังใช้กับทนานลูกนี้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็ มาถึงรุ่นของบ้านพยอมนะคะ นี่ค่ะ ก็ยังใช้ทนานลูกนี้อยู่นะคะ เมื่อพี่ชายกับพี่สะใภ้แต่งงานกันพี่ชายคนโตนะคะ ก็ได้ไปหนึ่งลูกเหมือนกันนะคะ ที่เอาไว้ทำทนานตักข้าวจนถึงทุกวันนี้นะคะ จนพี่ชายของบ้านพยอมก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะ เหลือแต่พี่สะใภ้นะคะ ก็ยังมาถึง รุ่นหลานนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ อันนี้ก็เลยจะมาพาเพื่อนๆมาให้รู้จักนี่คือกะลาตาเดียวนะคะ เป็นอิทธิคุณ ของ พืช ที่มี ถ้าจะเป็นสมัยโบราณก็เรียกว่ามีอิทธิคุณ ทางสิ่ง ที่ดีๆมีมงคลนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือกะลาตาเดียวนะคะ อันนี้ก็พาเพื่อนๆมาให้รู้จักสมบัติของคุณตานะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้โชคดีรับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ